ขนมปังมันปิ้งได้ไหมทุกคน ไม่รู้อ่ะ นี่อะไรเนี่ย หนูเหรอ หนู ใครไม่เอาหนูมาย่างวะ <laughs> เป็นไฟ โอ้โห สภาพที่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย พนักงานคนอื่นเนี่ย <laughs> ใครเอากล่องมาลงไปทอดในนี้วะ <laughs> เอาหนูลงไปทอดได้ไหมใช่หนูทอดเดี๋ยว โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้เรามาอยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Cook Burger นะครับ เห็นมันน่าเล่นดีนะครับก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ใช่ทำไมมันร้านมันเละอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหลูกค้ามาเต็มเลย เฮ้ยทำไมมีพนักงานอยู่แค่2คนวะ อยากได้อะไรครับ อันนี้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หมด ทุกคนมาเพื่อกินเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ <laughs> แล้วมันทำยังไงวะเนี่ย มันทำยังไงวะ อย่างแรกต้องปิ้งขนมปังก่อนเนาะ ขนมปังมันปิ้งได้ไหมทุกคน ไม่รู้อ่ะ นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ หนูเหรอ หนู ใครไม่เอาหนูมาย่างวะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฟรนช์ฟรายโอ้โห สภาพที่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย พนักงานคนอื่นเนี่ย <laughs> ใครเอากล่องมาลงไปทอดในนี้วะ <laughs> ควรลงเอาหนูลงไปทอดได้ไหมใช่หนูทอดเดี๋ยว <laughs> เอาขนมปังไหมโอเคโอเคเราจะทำเบอร์เกอร์นะครับผม ชีสมันต้องปิ้งไหมอ่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ยเอาเนื้อใส่มันเบอร์เกอร์มันต้องทำเอาอะไรใส่ก่อนวะเบอร์เกอร์ต้องเป็น ชีสเนื้อชีสเนื้อผักชีสชีสไหม้แล้วชีสก่อนใช่ปะ ชีสเนื้อ เอาเฮ้ย ไม่เงยลำบากชิบหายเลยกูไปเสิร์ฟทางนี้แหละมา ทำไมมันไม่แปะให้อ่ะเนื้ออยู่ไหนวะ โอ้โห <laughs> เละยันร้านส่งของแล้วคนมันไปไหนหมดวะเนี่ยพนักงานเมืองนี้ไปไหนหมดวะเดี๋ยวก็อยู่แค่3คนเฮ้ยได้ละได้ละได้ละเฮ้ยนายนะเอาเบอร์เกอร์กูไอ้เชี่ยมึงเหยียบซะแป้งต้องย่างด้วยปะไม่รู้ผมไม่รู้ว่าแป้งต้องย่างไหมต้องลองเอาไปลงดูเฮ้ยไม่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  ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้ว <laughs> ไม่ขนมปังไม่ครับนี่แหละเบอร์เกอร์ This is a burger โอเค มันทำยังไงวะเนี่ยมันต้องมาประกอบตรงนี้เหรอเฮ้ยหนู <laughs> หนูหนูหนูเอาต้องทำไงกูจับมาทอดแม่งเลยหนู นี่เลยต้องประกอบใส่จานใช่ไหมใส่จานแบบนี้ เออนี่ไงนี่ไงมันติดแล้วด้วยเออติดแล้วนี่ดังชิดแล้วเมื่อกี้แล้วเนื้อกูไปไหนวะเนี่ยเอ้ยเอาเพื่อนของกูไอ้เวนเลย เบอร์เกอร์เอ้ยชีสใส่ โอเคติดแล้วชีสแล้วก็สลัด ผัก ติดแล้วโอเค ปิดด้วยขนมปัง เฮ้ยของ เพื่อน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 อย่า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  สภาพ <laughs> ต้องย่างนี้ก่อน อันนี้ยังไม่สุกครับผม ย่างก่อน <laughs> ข้างล่างแม่งไหม้ข้างบนน่าจะสุกพอดี ผมจะเฝ้าดูมันอย่างดิบดีนะครับ โอเค แค่นี้น่าจะพอละ มาโปะไว้ โอเคดังแจ๊แล้วปะเสิร์ฟได้ กิน น่าจะกินอยู่นะ I think you could cook that better อะไรมันแปลว่าอะไรวะผมไม่รู้อ่ะ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย เอามาเพื่อน เอามา เอามา เอ้า <laughs> เละเป็นขี้ โอเค ลงไปในถังขยะเท่ากับตายนี่คืออะไร ไม่รู้ว่ามัน แล้วมันมีไมโครเวฟไว้ทำไมแล้วก็เสียบปลั๊กดึงออกได้ไหม ดึงออก <laughs> ไม่ได้ปะโอเค อันนี้มันสุกแล้ว เพื่อนขอยืมนะเพื่อน ขนมปังเราไม่น่าจะต้องเอามาปิ้งนะทุกคน น่าจะเอามาประกอบเลย เริ่มเล่นเป็นแล้วไง ชีสนี่ต้องย่างนิดนึง โอเค ระหว่างรอชีสผมไปเอาสลัด โอเค เรียบร้อย วางไว้ แล้วก็เป็น นี่ แล้วไอ้ข้างบนขนมปังมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง ใช่ไหม โอเค นี่ เรียบร้อย perfect perfect นี่ให้คนนี้ ตอนนี้เป็นเบอร์เกอร์ที่ดี เป็นไง ได้รับเงิน10 บาท เอาต้องเอาไว้ไหนอะไว้ตรงนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วคือผลประโยชน์เข้าร้านล้วนๆเลย กูไม่ได้สักบาทงี้เหรอ โอเคเพื่อนมึงทำอะไรเนี่ย มึงทอดหนูให้ลูกค้ากินได้เลย ได้เลยจะเอาหนูทอดให้ลูกค้ากิน เอาเลยเพื่อน เอาไหมเพื่อน เอาไหม ทอดหนูให้ลูกค้ากิน กล่องเนื้ออันใหม่ มันแกะยังไงวะ โอเค คลิกขวาแกะ โอเค กล่องเนื้อมาทอดเอาไว้เลย ทอดไว้เยอะๆ นี่ 3 อัน สุกยัง ใกล้จะสุกแล้ว นี่กูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย สุกแล้ว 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 นี่ ถ้ามันมีทีมงานคุณภาพในเกมนี้น่าจะสนุกอยู่นะ นี่ 3 อัน ถ้วยลงมา ขนมปังตกพื้นนี่แหละ นี่ ชีส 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 โอเค ตรงนี้เหลือแผ่นหนึ่ง จัดไป อันนี้มา ชึบ โอเค เฮ้ย ไม่ ชีส ไม่ โอเค ช่างมัน สลัด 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 เฮิบ เอามา สลัดแปะ แปะ แล้วก็เอาขนมปังที่มันอยู่ข้างบนน่ะ นี่ไง แปะเข้าไป โอเค วางได้สวยงาม <laughs> วางได้สวยงาม นี่ เอาไป เดี๋ยวดูให้มันตัดสินดิว่าจะอร่อยไหม มันบอกว่าน่าจะไม่อร่อยมั้ง โอเค เก็บเงิน เก็บเงิน <laughs> เก็บมันก็มีอยู่แค่นี้ แล้วพนักงานเซิร์ฟนี้มันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย ฉีด ฉีดทั่วร้านไปเลย ฉีดโย โห พนักงานไปไหนหมดวะ น่าจะเป็นร้านที่ไว้ที่เติม ไปไปไป นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่กูทำอะไรอยู่ อยากรู้อ่ะ คือแบบว่างจัดเลย มีอะไรบ้างอ่ะ ขอได้ไหม เฮียขอนะเฮีย ไปละ เอ้า ไม่ได้ซื้อ ใช้ไม่ได้ เอากลับไม่ได้ ไม่มีตังค์จ่าย โอ้ มีแต่คนอยากกินทั้งนั้นเลย ทำไม่ทันแน่เลยทุกคน ขี้เกียจทำแล้วนะ ต้องมาปิ้งเบอร์เกอร์ให้ อะไรก็ไม่รู้ เอ้า ตกพื้นไม่เป็นไร ยังไม่ถึง5วิ ปิ้งทีเดียวให้หมดเลย นี่ เสร็จแล้ว วางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่กูขึ้นมาเหยียบนี่คือไม่ร้อนตีเลยเหรอ อันนี้ยังนี่น่าจะยังเนื้อเอ้ยเจ้าชีสใครวะ มีซอสมะเขือเทศอยู่ด้วย ใส่ไว้เลยละกันโปะด้วยไอ้นี่อ่ะฮะแล้วก็ตามด้วยไอ้นี่ขนมปังที่อยู่ข้างบน ใส่เลยโอเคสวยงามเฮ้ยทำหล่นโทษทีครับเรียบร้อยอร่อยไหมพี่ชายหยี ดูทรงว่าน่าจะไม่อร่อยโอเคเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลองย้ายเซิร์ฟดูนะครับว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาจะเล่นกันเป็นยังไงเซิร์ฟนี้แม่งคนมันไม่ค่อยทำงานกันเลยไหนมาดูซิเซิร์ฟนี้ อะไรวะเนี่ยมึงทำอะไรลูกค้าเพื่อน หยิบลูกค้าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห มันเละกันทุกเซิร์ฟเลยหรือเปล่าวะไม่มีใครทำงานอีกแหละ ผมต้องเป็นตัวแบกสินะโอ้โหทำไมร้านมันเละอย่างนี้วะเนี่ย ฮะ โอ้มันเละจังเลยโอ้โหมีรถมาส่งของ ส่งสต็อกเอาไป ฮึบ <laughs> โยนอย่างนี้เลยนะ มันคืออะไรวะแกะดูสิโอ้มันคือเฟรนช์ฟราย มันน่าเบื่อจริงๆมันไม่มีอะไรอย่างอื่นที่กูทำเลยเหรอเนี่ยโอเคครับทุกคนก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมก็ไม่มีอะไรละถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
หลบหน่อยหลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดีมีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนฉันเคยอยากฉันเธอ